ขอนอบน้อมสักการะบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมสักการะบูชาพระธรรม คำสั่งสอนขององค์พระศาสดาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ตัวแทนขององค์พระศาสดา ขอได้มีโอกาสนอบน้อมพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติชอบแล้ว ขอน้อมสักการะบูชาอดีตบูรพาจารย์และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวัดป่าประดู่พระอารามหลวงทุกรูปทุกนามที่ได้ลาละสังขารถึงแก่มรณภาพมรณกรรมในโอกาสนี้ ขอได้มีโอกาสน้อมถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง ด้วยความเคารพตลอดทั้งพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพครับ และในโอกาสนี้ขอน้อมถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการทุกรูปที่ได้รับฎีการนิมนต์ในการประกอบพิธีบำเพ็ญทักษิณานุปทานในวันกตเวทิตานุสรณ์มอบทุนการศึกษาของวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ตลอดคณะสงฆ์ ไวยาวัจกรวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ขอน้อมถวายความเคารพถวายการต้อนรับในโอกาสนี้ครับ ขอความสุขสวัสดีมายังสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในการร่วมประกอบพิธีในการ วันกตเวทิตานุสรณ์มอบทุนการศึกษาในวันนี้นะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรได้ปรารภถึงที่ไปที่มาเมื่อครั้งที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพคุณาธาน อดีตเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยอง ได้ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดป่าประดู่เป็นประจำ และหลังจากนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรก็ได้กล่าวปรารภนะครับกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพคุณาธานในขณะที่ท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวงในขณะนั้นนะครับว่าควรที่จะจัดนะครับในการประกอบพิธีนะฮะบำเพ็ญทักษิณานุปทานวันบูรพาจารย์หรือที่เราทราบที่เรารู้กัน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรียกนามวันขึ้นเป็นวันกตเวทิตานุสรณ์เป็นการรำลึกการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบูรพาจารย์นะอดีตเจ้าอาวาสและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวัดป่าประดู่พระอารามหลวง ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยอง ได้ร่วมน้อมรำลึกแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาในวันกตเวทิตานุสรณ์แด่พระเดช แด่บูรพาจารย์ ของวัดป่าประดู่พระอารามหลวงในโอกาสนี้ได้ ทอดพระไตรไว้เบื้องหน้า โกศอัฐิของบูรพาจารย์ครับกราบนมัสการขอบคุณในความเมตตาธรรมครับและก็ก่อนที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณนะครับพระเทพ สิทธิเวทีนะครับเจ้าคณะจังหวัดระยองจะได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดเนินพระนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ เป็นผู้ที่อยู่ที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวงแห่งนี้มาก่อนเช่นเดียวกันครับ ครับในขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองบำเพ็ญทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล ที่ประดิษฐานโกศอัฐิของบูรพาจารย์ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรได้พิจารณาผ้าบังสุกุลและถวายการต้อนรับในโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระยองท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยองนะครับด้วยความเคารพนะครับได้ให้ความสำคัญต่อทุกพิธีทุกงานนะฮะของ ในของคณะสงฆ์ถวายงานส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติพิธีนะฮะมาร่วมปฏิบัติพิธีเพื่อให้เกิดความเป็นเรียบร้อยความเป็นระเบียบแล้วก็เพื่อให้เกิดความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นวัฒนธรรมเป็นแบบอย่างอันดีงามนะฮะให้กับผู้ได้พบเห็นแล้วก็เกิดความเป็นสง่าราศีนะครับทำให้งานต่างๆนั้นเกิดคุณค่าเกิดพลังอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ท่านเจ้าคณะ อำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับพระสังฆาธิการ นะฮะได้เมตตามาถึงแล้วโดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเนินพระนะฮะได้เดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นะครับเราก็จะได้เข้าสู่ขั้นตอนเป็นลำดับถัดไป ฝ่ายปฏิบัติพิธีในส่วนพิธีการต่างๆครับเตรียมความพร้อมเบื้องต้นอีกสักครู่จะได้มอบทุนการศึกษาครับจำนวน100ทุนทุนละ 2,000 บาทด้วยกันขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธาในการสมทบทุนบริจาคทรัพย์ในการที่จะได้เป็นทุนการศึกษาถือว่าท่านได้สร้างสติปัญญาเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ขอทุกท่านได้เห็นดวงแก้วขอให้พบดวงธรรมอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะฮะให้กับทุกท่านแล้วก็จนตลอดลูกหลานทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมในวันนี้ครับถึงแม้ไม่ได้บริจาคทรัพย์ก็ตามแต่ทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วมในบุญกุศลในครั้งนี้ถือได้ว่ามีการสร้างอานิสงส์ร่วมกันท่านได้เป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานได้ดูในครั้งนี้ครับ โมทนาบุญต้อนรับนะฮะความเป็นกัลยาณมิตรนะครับ ท่านโดยได้รับความเมตตาธรรมจากท่าน พระอาจารย์มหาสมคิด นะฮะได้เมตตานำคณะศิษยานุศิษย์มาร่วมในครั้งนี้ด้วยขอน้อมถวายความเคารพและต้อนรับทุกท่านครับ เรียนเชิญคุณครูเตรียมความพร้อมนะครับต่อจากนี้ไปขอได้นำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบครับเบื้องต้นนั้นจะ เป็นการมอบทุนการศึกษา โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงจำนวน5ทุน นะครับหลังจากนั้นท่านพระมหากุศลกุศลพัทโท นะครับเรียนธรรม4ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองนะครับจำนวน5ทุนท่านพระมหาสุเมธสิริปัญโยนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรักษาการเจ้าคณะตำบลเชิงเนินนะครับจำนวนอีก5ทุนด้วยกันนะครับดังต่อไปนี้นะครับเตรียมความพร้อมครับ ครับในโอกาสนี้พร้อมแล้วกล่าวขอได้รับความเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระปัญญากร ได้มอบทุนการศึกษา จำนวน5ทุนเนื่องในโอกาสวันกตเวทิตานุสรณ์ บูรพาจารย์ของวัดป่าประดู่พระอารามหลวงประจำปีพุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอังคารที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 จำนวน 5 ทุนณโอกาสนี้ครับ
รายชื่อนักเรียนผู้รับมอบทุนการศึกษาวันกตเวทิตานุสรณ์จากโรงเรียนวัดป่าประดู่ดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ เด็กหญิงอาทิตยาโอชา เด็กชายนิชกุลนันทากาศ เด็กชายทินวุฒิบุญคุณ เด็กชายกวินภพสืบศักดิ์วงศ์ เด็กหญิงณปภัสอ่องนาวา
กราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระปัญญากรมอบทุนการศึกษาทุนละ 2,000 บาทจำนวน5ทุน ในลำดับถัดไปกราบรัตนาท่านพระมหากุศลกุศลพัทโทเปรียญธรรม4ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองมอบทุนการศึกษาจำนวน5ทุนด้วยความเคารพครับ
เด็กชายธนกฤษจันทรศรี เด็กชายกิตติพงศ์ปรีดาศักดิ์ เด็กชายกฤษดานาคำ เด็กชายธีรพัฒน์กุดหอม เด็กหญิงรสรินศรีมาพันธ์
กราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาธรรมของท่านพระมหากุศลกุศลพัทโทมอบทุนการศึกษาทุนละ 2,000 บาทจำนวน 5 ทุน และในโอกาสนี้กราบอาราธนาท่านพระมหาสุเมธสิริปัญโยมอบทุนการศึกษาจำนวน 5 ทุนทุนละ 2,000 บาทด้วยความเคารพครับ
เด็กชายธีรวัฒน์พงอาภรณ์ เด็กหญิงทิพรดาดาวเรือง เด็กชายกฤษดาพานทอง เด็กชายสิริสิทธิ์วรงค์ เด็กชายธาดาปิ่นแก้ว
กราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระมหาสุเมธสิริปัญโยนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงประเรียนธรรม8ประโยคด้วยความเคารพครับ
ครับขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระท่านเจ้าคุณ พระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเนินพระที่ได้มีเมตตาธรรม มาเป็นประธานในพิธีทำบุญวันกตเวทิตานุสรณ์มอบทุนการศึกษาประจำปี 2568 เป็นปีที่ 39 ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ท่านพระเถรานุเถระท่านพระอุปัชฌาย์รุ่น 51/2559 เจริญพรบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่าน โดยเฉพาะคุณโยมที่เดินทางมาจากวัดหนองโพ จังหวัดราชบุรี ได้นำ อาหารมีนมเป็นต้น มากับท่านอาจารย์มหาสมคิด เรียนธรรม7ประโยค วันนี้ท่านก็มีการอบรม เข้าค่ายเด็กนักเรียน แต่ท่านก็ไม่ละ ในสิ่งที่ท่านต้องเป็นคือเป็นพระอุปัชฌาย์ ต้องมาประชุมครั้งที่หนึ่งที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวงเริ่มมาตั้งแต่ปี 2559 มีการประชุมมาทุกปี และก็ทำกิจกรรม ได้ร่วมกันมอบปัจจัย ในการที่เป็นสาธารณประโยชน์สาธารณกุศล โดยเฉพาะปีแรกนั้นก็มอบให้กับทาง วัดป่าประดู่พระอารามหลวง เพื่อที่จะไปจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ และก็จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไปเมื่อปี 2559 ในปีนั้นก็ รวมกันทางวัดป่าด้วยก็หมดไปหลายแสนเหมือนกันที่มอบให้กับโรงพยาบาลระยอง ในขณะเดียวกันที่วัดป่าประดู่นั้นอาตมาได้เปิด ร้านป่าประดู่กาแฟสดสร้างอาคารไป 1,400,000 บาท แล้วก็ยกให้โรงพยาบาลให้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลระยองมา อำนวยความสะดวกโดยทางวัดไม่ได้คิดแม้แต่บาทเดียว ยกให้โรงพยาบาลระยองทั้งหมด หากค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่ให้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ครับบัดนี้ก็ได้เวลาที่จะได้ มอบทุนการศึกษาประจำปี 2568 เป็นปีที่ 39 กล่าวกับผมในนามคณะสงฆ์วัดป่าประดู่พร้อมด้วยไวยาวัจกรและบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มาอยู่ณสถานที่นี้ก็ขอกราบนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเนินพระเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาด้วยความเคารพครับ กราบเรียนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเนินพระประธานฝ่ายสงฆ์ กล่าวกับผมอาตมาพระวชิระปัญญากรเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวง เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่หนึ่งจังหวัดระยองขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวที เจ้าคณะจังหวัดระยองที่ได้มีเมตตาธรรมเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาและทำบุญวันกตเวทิตานุสรณ์ปีประจำปี 2568 เป็นปีที่ 39 ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพพระคุณาทานอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่ 8 ได้จัดพิธีวัน บูรพาจารย์ อุทิศถวายแด่อดีตเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อวัดป่าประดู่พระอารามหลวง และมาในปัจจุบันนี้ก้าวได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวันกตเวทิตานุสรณ์มอบทุนการศึกษา ที่พระเดชพระคุณได้ เริ่มไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 ที่มีการมอบทุนการศึกษาประจำปี ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เป็นเจ้าคณะอำเภอปลวกแดงกล่าวเป็นเจ้าเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอปลวกแดง เห็นว่าหลวงพ่อได้ไปมอบทุนการศึกษาที่หน้าเสาธงของแต่ละโรงเรียนที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ก็ได้ปรารภกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าน่าจะมาทำบุญที่วัด แล้วก็มอบทุนการศึกษาอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าวาดและตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็ได้ทำมาอย่างนี้และในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวทีมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และท่านรองสรารีวันทัพทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และในวันนี้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาเป็นเจ้าภาพภัตตาหารหวานข้าว หลายรายการด้วยกันและในวันนี้ก็ขอสมทบทุนค่าวิทยาลัยสงฆ์ 100,000 บาท สมทบทุนเข้ากองทุนภิกษุอาพาธจังหวัดระยอง 10,000 บาทสมทบทุนพระอุปัชฌาย์รุ่น 51/2559 จำนวน 10,000 บาทในการนี้ได้มีคณะศรัทธารับเป็นเจ้าภาพโรงอาหารหวานข้าว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกล่าวกับผมในนามคณะสงฆ์วัดป่าประดู่ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองวัดเนินพระเป็นประธานมอบทุนการศึกษาในวันกตเวทิตานุสรณ์ประจำปี 2568 เป็นปีที่ 39 กราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
รายชื่อนักเรียนที่รับมอบทุน เด็กหญิงกัญญณัฐร่วมใจ เด็กชายชัดพิสิทธิ์จันพิทักษ์ เด็กหญิงชุตินันท์ราชครุฑ เด็กหญิงจุธามาศนินแพทย์ เด็กชายจิราวัฒน์บรรณารักษ์ เด็กหญิงอชิรยาเจริญรัตน์ เด็กหญิงสศิประภาสมสกิจ เด็กหญิงวรัมพรคำลาย เด็กชายชนะกันคำมี เด็กหญิงพิญญามาศคำพิระแกลง เด็กหญิงพีชยาสีชมพู เด็กชายสุภกิจสมพงพันธ์ เด็กชายกันตพัฒน์ศิรพัฒน์ เด็กชายฐานทีพลีขัน เด็กหญิงลิซ่าเทือน เด็กหญิงวรินทร์โกมลศรี เด็กชายภูมิพัฒน์เตชะทวีกุล เด็กหญิงชยานันท์ภูมิเขต เด็กหญิงฉัตรกมลมิ่งสกล เด็กหญิงสาริสาพรหมชาวนา เด็กชายวรายุทธนกเขียว นางสาวสาวิตรีอุราโรจน์ นางสาวพิมพิสาเชื้อเมืองคอง นางสาวพรสวรรค์บรรจงอักษร นางสาวลักษณารีจะเลิกรำ นายยานวุฒิญาติสังกัด นางสาวสสิประภาการเกต นางสาวพัสราพิลาภ นายณัฐวัฒน์ลิ้มไพบูลย์ นายณัฐพัฒน์คำวง นางสาวยานาทิพย์คำพันธ์ นางสาวพีรภาแสนรัง นายธนวัฒน์เรืองอริยฉัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และนายพีรวัฒน์เรืองอริยฉัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
กล่าวกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาธรรมในโอกาสนี้ที่ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ที่รับการทุนการศึกษาได้พิจารณาผ่านจากโรงเรียนต่างๆครับ รัตนาพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับทุนการศึกษาในโอกาสนี้ ทุกรูปครับรับทุนการศึกษาด้วยความเคารพครับเป็นพระภิกษุสงฆ์นักเรียนบาลีครับผม ซึ่งมีพระมหา สุเมธนะครับสิริปัญโยปริญญาธรรม8ประโยคซึ่งกำลังสอบนะฮะปริญญาธรรม9ประโยคครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวงแห่งนี้ครับ แล้วก็คณะสงฆ์ในเขตการปกครอง